โอ้โห อยู่ดีๆก็เป็นดราม่าขึ้นมานะครับเพราะล่าสุดอินฟูเขมรดันออกมารีวิวน้ำปลาของเวียดนามที่มีชื่อว่าน้ำปลาเกาะฟูก๊วก ซึ่งพอคนเขมรได้ทราบเรื่องนี้นะครับก็ทัวร์ลงในทันทีว่า ครั้งหนึ่งเกาะก็เคยเป็นเกาะของพวกเรา แล้วก็มีการออกมาพร่ำเพ้อพรรณนาว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องเอาเกาะของเรากลับคืนมาให้จงได้ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าดูทุกคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังช้ำชอกกันเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องของพวกเกาะอะไรแบบนี้แหละคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าช่วงช่วงนี้เนี่ยคนเขมรเขาค่อนข้างจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องเกาะเป็นอย่างมากเพราะมันดันมีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของเกาะกูดที่เป็นข้อพิพาทที่เกิดขึ้นระหว่างคนไทยกับกัมพูชานั่นเองคืออย่างที่บอกนะครับเกาะกูดเนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดีว่าเป็นของไทยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นเกาะที่ติดอันดับท็อปต้นๆของโลกที่ชาวต่างชาติเนี่ยมักจะเดินทางมาเที่ยวกันนะครับแต่ถ้าเราไปถามคนเขมรว่าเกาะกูดเป็นของใครคนเขมรเขาก็จะมั่นใจว่าเกาะกูดเป็นของเขาเช่นเดียวกันหรือถ้าเป็นของไทยจริงๆคนเขมรก็ต้องมีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของเกาะนี้ประมาณสักสองในสามอะไรแบบนี้นะเพราะพวกเขาเนี่ยอ้างอิงจากเส้นที่ทางรัฐบาลกัมพูชาตีเส้นพาดผ่านเกาะกูดเข้ามาจนถึงบริเวณที่มันมีก๊าซธรรมชาติพวกเขาก็เลยเข้าใจว่าเกาะกูดเนี่ยมันควรที่จะเป็นของพวกเขาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ประเด็นของเกาะกูดเนี่ยในตอนนี้กระแสมันก็ค่อนข้างจะเบาบางลงมามากแล้วเพราะล่าสุดหลังจากที่ทางนายกรัฐมนตรีไทยได้มีการพูดอย่างเป็นทางการว่าเกาะกูดเป็นของไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคนเขมรเนี่ยก็มีการเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาออกมาโต้เถียงเรื่องนี้แต่รัฐบาลกัมพูชาดันไม่ออกมาโต้ตอบอะไรเลยนะครับ แถมดันออกมาบอกว่าให้คนเขมรเนี่ยเลิกพูดเรื่องเกาะกูดได้แล้วมันจบไปตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังคงออกมาพูดเรื่องก๊าซธรรมชาติว่าในตอนนี้ยังอยู่ขั้นตอนการพูดคุยกับทางฝั่งไทยแต่เรื่องเกาะเนี่ยคนเขมรเลิกพูดกันด้วยแล้วอย่าไปเชื่อไอ้พวกฝ่ายค้านที่มันออกมาปั่นถ้าไม่เลิกพูดเนี่ยเดี๋ยวจะจับเข้าคุกกันให้หมด ซึ่งเรื่องนี้มันก็เลยทำให้คนเขมรเนี่ยค่อนข้างที่จะเซ็งแซ่กันไปตามๆกันแต่ทว่าล่าสุดนะครับเรื่องของเกาะมันยังคงทำให้คนเขมรต้องเซ็งไปมากกว่าเดิม สองถึงสาม เท่าเนื่องจากล่าสุดมันดันมีอินฟูเขมรคนหนึ่งที่ดันออกมารีวิวน้ำปลาของเวียดนามนะครับซึ่งน้ำปลาเนี่ยมันมีชื่อว่าฟูก๊วกน้ำปลายี่ห้อฟูก๊วกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นน้ำปลาที่ดังมากๆในเวียดนามและคนไทยจริงๆก็น่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างเพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณสักสองปีที่แล้วมันมีอินฟูไทยเนี่ยแห่ทำคอนเทนต์เอาน้ำปลาไปผัดกินกับข้าวต้มถ้าทุกคนยังพอจำกันได้นะที่เอาน้ำปลาไปใส่กระทะแล้วเปิดไฟให้น้ำปลาเนี่ยมันละลายจนติดกระทะแล้วก็ขูดเอามากินกับข้าวต้มนะครับเห็นก็บอกว่าอร่อยนักอร่อยนะซึ่งนาก็ไม่เคยรับประทานเหมือนกันนะน้ำปลานั่นแหละก็คือน้ำปลายี่ห้อฟูโกของเวียดนาม ซึ่งน้ำปลายี่ห้อนี้นะครับเป็นน้ำปลาที่หาซื้อค่อนข้างจะยากในกัมพูชา เพราะไม่ได้มีขายทั่วไปในกัมพูชา แต่ก็มีบางร้านที่มีการนำเข้ามาขายนะครับ และอินฟูเขมรคนนี้เนี่ยก็ดันไปเจอมาพอดี แล้วก็มีการซื้อเอามารีวิวลงช่องของตัวเอง ว่าเขาเนี่ยหามาตั้งนานแล้วน้ำปลายี่ห้อฟูก๊วก วันนี้ได้เจอ รู้แต่ว่าอร่อยมากๆ ขายอยู่ที่ขวดละเจ็ดดอลลาร์ เขาก็มีการโพสต์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอ้เกาะฟูก๊วกเนี่ยถ้าดูตามประวัติศาสตร์เราก็จะรู้ได้ว่าสมัยก่อนมันคือชื่อว่าเกาะโท ซึ่งก็คือเกาะเกาะหนึ่งของเขมรเพียงแต่ประเด็นคือหลังจากที่นายฮุนเซนได้รับการสนับสนุนจากทางเวียดนามแล้วก็สามารถยึดอำนาจควบคุมเขมรได้สำเร็จ นายฮุนเซนก็จัดการยกเกาะเนี่ยให้กับเวียดนามเอาไปดูแลต่อนะครับ และพอเวียดนามได้ไปเสร็จก็รีบเปลี่ยนชื่อเป็นเกาะฟูก๊วกในทันที ซึ่งเวลาที่คนเขมรได้ยินคำว่าเกาะฟูก๊วกพวกเขาก็จะเจ็บช้ำและกำใจอยู่ภายใน ว่าครั้งหนึ่งพวกเขาก็เคยเป็นเจ้าของเกาะเกาะนี้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเก็บรักษาเกาะเอาไว้ได้ ต้องเสียให้กับเวียดนาม ส่วนในเรื่องน้ำปลาเนี่ยนะก็สงสัยนะครับว่าน้ำปลาแม่งขายขวดละเจ็ดดอลลาร์ ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เอาตรงๆ สองร้อยสี่สิบ บาทกับน้ำปลาขวดเดียวเนี่ยแม่งโคตรแพงนะครับ ขนาดน้ำปลาที่เป็นรสของไทยว่าแพงๆยังราคาไม่ถึงร้อยนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นได้เพราะน้ำปลายี่ห้อนี้มันเป็นของดังของเวียดนาม ก็ไม่ทราบได้นะครับ ราคามันก็เลยอาจจะขึ้นไปถึงระดับนั้น แต่อย่างที่บอกนะครับ หลังจากที่อินฟูเขมรคนนี้เขาได้โพสต์ว่าเขาได้เจอน้ำปลายี่ห้อฟูก๊วก คนเขมรก็เข้ามาแห่แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมด หลักๆก็จะคิดถึงเกาะโทรของพวกเขานั่นแหละที่ต้องเสียกับเวียดนามไป รวมถึงมีการพานมาถึงประเทศไทยด้วยนะครับว่าไม่แน่อนาคต เดี๋ยวเราก็คงจะต้องรู้จักกับน้ำปลายี่ห้อเกาะกูดเกิดขึ้นเหมือนกัน แล้วมันก็อาจจะกลายเป็นของดังที่ทำให้คนเขมรนั้นต้องเจ็บช้ำและกำใจกันไปอีกรอบ ก็ออกมาบ่นแล้วก็สวดอะไรกันประมาณนี้ตามภาษาคนเขมรเขานะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับน้ำปลาเกาะฟูก๊วกเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าน้ำปลายี่ห้อนี้อร่อยจริงเวลาเห็นนักท่องเที่ยวเขมรที่เดินทางเข้าไปเที่ยวที่เกาะฟูก๊วกก็มักจะซื้อน้ำปลายี่ห้อนี้แหละกลับเข้ามาฝาก และอยากจะบอกไว้ในตอนนี้เกาะโทมันเปลี่ยนไปมากจากสมัยก่อน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้เราคงจะต้องดูขวดน้ำปลายี่ห้อนี้เอาไว้ต่างหน้า เวลาคิดถึงเกาะของเราแล้วสินะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน้ำปลายี่ห้อนี้มีจำหน่ายมานานมากๆแต่คนเขมรไม่ค่อยจะนิยมกันเพราะราคามันแพง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นแล้วรู้สึกเศร้าแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้เกาะของเราเป็นของพวกเขาไปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะได้คืนกลับมาแทบจะไม่มี ตอนนี้ก็คงจะได้มองแค่ขวดน้ำปลาเอาไว้ดูต่างหน้า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณเป็นถึงอินฟลูเอนเซอร์ของเขมรทำไมถึงไม่โปรโมทสินค้าของเขมรเอาสินค้าของคนอื่นมาโปรโมททำไม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดูสิพอพวกเขาได้เกาะของเราพวกเขาก็พัฒนาจนเกาะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกรวมถึงพัฒนาอุตสาหกรรมน้ำปลาของพวกเขาให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเช่นเดียวกันแล้วดูคอมเมนต์เราสิทำอะไรแบบนั้นได้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นน้ำปลาแบบนี้แล้วรู้สึกรำลึกถึงสมัยก่อน เวลาที่เราไม่มีอะไรจะกินก็น้ำปลานี่แหละมาเหยาะผสมกับข้าว กินประทังชีวิตกันไปก่อน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสินค้าของเวียดนามคนเขมรไม่ควรจะไปสนับสนุน เพราะมีของปลอมนำเข้ามาขายที่กัมพูชาเยอะ และมีส่วนผสมของสารเคมี และที่สำคัญคือไม่ควรที่จะสนับสนุนเพราะไม่ใช่สินค้าของเขมร เราเขมรควรจะสนับสนุนของเขมรด้วยกันเอง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมคุณถึงโปรโมทสินค้าของเวียดนามล่ะ คุณควรที่จะรู้จักคิดมากกว่านี้ สิ่งเดียวที่คุณไม่ควรทำก็คือโปรโมทสินค้าของเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเขาตั้งชื่อน้ำปลาเอาไว้แบบนี้เพื่อจะโปรโมทว่าเกาะเป็นของพวกเขาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และจงใจทำให้คนเขมรนั้นต้องเสียใจกับเรื่องเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากัมพูชาเคยมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ แต่ด้วยการที่ผู้นำไร้ความสามารถ เราจึงเสียทรัพย์สมบัติของเราให้กับประเทศอื่นๆ แถมณปัจจุบันนี้ประชาชนที่เป็นคนกัมพูชาแท้ๆ ยังโดนกลุ่มทุนจากประเทศจีนไล่ยึดพื้นที่จนคนเขมรต้องเดินทางอพยพออกไปทำงานที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้เขมรเป็นเจ้าของได้เพียงแค่ขวดน้ำปลาแล้วสินะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเกาะนี้เคยเป็นหัวใจของกัมพูชา สักวันหนึ่งเราจะต้องเอามันกลับคืนมา เราห้ามลืมว่าเกาะนี้เคยเป็นของเรา หวังว่าสักวันหนึ่งลูกหลานของเขมรจะมีหลักฐานชัดเจนในมือ และไปทวงเกาะกลับคืนมาได้เหมือนตอนที่เราเคยได้เขาพระวิหารกลับคืนมาจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเวียดนามปีหนึ่งได้เงินเป็นพันๆล้านจากธุรกิจการท่องเที่ยวของเกาะฟูก๊วก ซึ่งความเป็นจริงคนกัมพูชาควรจะได้เงินจำนวนนั้น เพราะครั้งหนึ่งเกาะเคยเป็นของเขมรที่มีชื่อว่าเกาะโท คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้คนเวียดนามฉลาดมากๆ พวกเขาจงใจตั้งชื่อน้ำปลาซึ่งเป็นสินค้าดังของพวกเขา ให้ชาวต่างชาติรู้จักกันในชื่อของเกาะฟูก๊วก ชาวต่างชาติจะได้รู้ว่าเกาะนี้มันเป็นของพวกเขา ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือจะออกมาพร่ำเพ้อพรรณนาว่าอยากได้เกาะโทรหรือว่าเกาะฟูก๊วกเนี่ยกลับคืนมาเป็นของตัวเองอีกครั้งนะครับ ซึ่งเรื่องเกาะฟูก๊วกหรือว่าเกาะโทเนี่ยเอาตรงๆตอนที่กัมพูชาเสียเกาะให้กับเวียดนาม ตอนนั้นนะก็ยังไม่ได้ติดตามข่าวสารของเขมรเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะช่วงช่วงเวลานั้น ถ้าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าเพราะอะไรทำไมฮุนเซนถึงต้องมอบเกาะให้กับเวียดนาม สาเหตุจริงๆมันเป็นเพราะอะไร เพราะที่นาทราบเนี่ยก็คือผิวเผินนะครับประมาณว่าฮุนเซนมอบเกาะให้กับเวียดนาม แต่ในรายละเอียดเนี่ยว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้นอันนี้นาไม่ทราบนะครับยังไงใครที่ทราบก็คอมเมนต์บอกให้นารู้ด้วยกันละกันก็ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้า ส่วนสำหรับใครที่อยากแสดงความคิดเห็นก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนกันในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลย สวัสดีและสวีดัสครับ